สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส วันนี้เราก็จะมาทำอาหารสิงโตว่าซั่นเด้ แต่เป็นหมูนะจ๊ะ ไม่ใช่เนื้อ เพราะบ้านข้อยยังเอาเนื้อ สาบ่กินเนื้อ เขาบ่ให้เอาเนื้อเข้าบ้านจ้า ฉันก็เลยเอาหมูแทน ฉันก็จะมาทำอาหารสิงโตนะจ๊ะ ใส่ปลาร้าลงไป แล้วก็ใส่ผงชู คุณชูลงไป เสร็จแล้วก็รสดี บ่ฮู้ว่าผู้เจ้าก็สิเฮ็ดคือกันนี่ล่ะเนาะ ก็สิบ่ต่างกันปานใดดอก ลาบก็เลย เขาเจ้าบางคนก็เอิ้นก้อย แต่ว่าบ้านข้อยเอิ้นลาบ อันเว้าเรื่องลาบ ลาบเลือดนี่ <laughs> ลาบเลือด ลาบ อันนี้ เวลาไปสั่งสับสนวุ่นวาย ฉันก็งงๆ อันนี้สูตรข่อยเด้อ นี่สูตรข่อยเด้อพี่น้อง ใบบักกูด ข่อยลืมเอาใบบักกูดสด ลืมซื้อใบบักกูดสด ใบมะกรูดสด มันมีแห้งอยู่กระจ้อมกระแจมก็มาฉีกใส่ <laughs> พอมันได้กลิ่นรส พอมันได้กลิ่นหอมๆ เนาะ ได้กลิ่นใบมะกรูดนิดหนึ่งนะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย ขยำขยำใส่เอา มันกรอบๆ มันแห้งเนาะ ก็หอมอยู่เด้อล่ะ สิบอกให้ หอมหอม หอมคือเก่าจ้า พี่น้อง บ่ได้ต่างกับใบสดเลย ใบแห้งนี่ละแฮ่งหอม ใส่เข้าไปนี่ หอมห่วยๆ อันใดก็ซ่างกับข้าว สิบอกให้ฟังว่ากับข้าวอันใดก็ซ่างที่ใส่ข้าวคั่วปุ๊บมันแซ่บโลดตั๊ว <laughs> ลืมเขย่าเลือดจ้ะ มันก็จะไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ นี่ เพราะว่ามันนอนก้นนะจ๊ะ ไปซื้อเขาซื้อเนื้อหมูมาก็ขอแถม เขาก็แถมให้ขวดน้อยๆ นี่ก็บ่พอ บ่หลายดอก ใส่บ่หลายดอก เทถิ่ม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเนาะ เราก็ นี่ใส่หอมแดง ต้นหอม แล้วก็ผักชี แล้วก็บ้านหมู่เจ้าเอิ้นผักอีหยัง อันผักหอมใบม่อน เขาเอิ้นหยังก็หือ เอ้ย ลืม ฉันก็ลืม อันผักหอมใบม่อนบ้านเฮานะ คนอีสาน อัน มิ้นท์บ่ โอ๊ย จักอีหยังดอก มิ้นท์ มิ้นท์นี่ล่ะ <laughs> ไม่รู้จักนะจ๊ะ ลืมพูดลาวแล้วก็ลืมไทยไปเลย สีผักนาวใส่หน่อยนึง ใส่เปียงนึงนะจ๊ะ แล้วก็คน คน หมู่เจ้าว่าข่อยกินเลยบ่นี่ ไม่บอกนะจ๊ะ คือปรุงนี่ก็คือแบบว่า ดมกลิ่นเอานะ ถ้ามันหอมนี่ คือว่าสิแซ่บโลดพะนะ เติม รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ เราก็เติมไปนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง แต่หมู่เจ้าก็สิเฮ็ดคือข่อยนี่ล่ะวะ แต่หรือเปล่าก็บ่รู้นะ บางคนก็บ่เฮ็ดคือกัน ก็สิเครื่องปรุงก็สิคล้ายๆ กันนี่ล่ะ บ่ต่างจากกันเท่าใดดอก แม่นบ่พี่น้อง หรือว่าแต่เราใส่ใจไปมันก็แซ่บหมดนะจ๊ะ ดมกลิ่นเอานะคะ พริกสดข้อยบ่หั่นใส่เด้อพี่น้อง ข้อยสิกินแนมเอา ใส่พริกป่นไปแล้ว แล้วก็พริกสดเราก็จะแนมเอานะจ๊ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้า เอาไปคั่วจ้า ไม่กินสดจ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ข้อยบ่ได้กล้ากินสด กินดิบดอกจ้า ข้อยคั่วอยู่ <laughs> พี่น้องป้องปาย ข้อยก็เอาไปคั่วให้มันสุกนะจ๊ะ คั่วสุกแล้วก็กินกับข้าวเหนียว ผักก็เยอะแยะเลยนะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อจ้า อย่าลืมเข้ากำเด้อจ้า แพ็คละ 100 จ้า 100 บาทส่งฟรีจ้า ส่ง 100 บาทส่งฟรี ส่งฟรี สวยไหมจ้า นี่หอมห่วยๆ คนเดี๋ยวใหม่ๆ มากินกันเลยบาดพี่น้องป้องปาย